พระธาตุพนมค่าล้ำวัฒนธรรมหลากหลายเรนูภูไทยเรือไฟโสภาพี่น้องจ๋าเห็นโค้งไม้ไผ่ข้างหลังพี่เต็มบอ พี่น้องฮู้บอว่ามันคืออีหยังพี่น้องจ๋ามันคือโครงของเรือไฟเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพี่เต็มสิพาไปเบิ่งว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็อ่าทำได้มากน้อยแค่ไหนได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องจ๋าไปติดตามกันค่ะไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองฝ่ายสุขุสุขคนนะคะตอนนี้พี่เต็มอยู่ที่ตัวอำเภอเมืองนครพนมนะพี่น้องจ๋าพี่เต็มจะพามาติดตามอ่า การทำเรือไฟเนาะพี่น้องจ๋าหลายคนจะเห็นเรือไฟที่สวยงามที่อาทำการแสดงแล้วแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังเป็นยังไงเนาะพี่น้องจ๋าไปไปเบิ่งกันไปเลยค่ะ จุดนี้เป็นจุดก่อสร้างเรือไฟของอำเภอปะปากนะพี่น้องจ๋าที่เราเห็นกองไม้ระยงระยางอยู่นี่ก็คือจะเอามาทำโครงเรือไฟนะคะหลายคนเนาะสังเกตเห็นไหมคะข้างหน้าเขาขึ้นโครงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นของอำเภออะไรไปพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าเมื่อนี้นะคะวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยานะคะก็จะใกล้ถึงวัน ออกพรรษาแล้วเนาะพี่น้องจ๋าออกพรรษาสิบเจ็ดตุลานะคะสิบเจ็ดตุลาสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะก็จะมีอ่าการแสดงประเพณีไหลเรือไฟพี่น้องจ๋าข้างหลังพี่เต็มนะคะก็จะเห็นขึ้นโค้งแล้วพี่น้องจ๋าหลายอำเภอนะคะก็ขึ้นโค้งแล้วนะคะสิบสองอำเภอของจังหวัดนครพนมนะคะตอนนี้ก็เร่งมือสร้างอ่าโครงเรือไฟนะคะพี่น้องจ๋าที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ข้างหลังพี่เต็มนะคะเป็นโครงเรือไฟด้วยพี่น้องจ๋าก่อนที่จะเป็นอ่าเรือไฟสวยงามนะคะเผื่อจะออกมาเป็นเรือไฟสวยงามนะคะต้องใช้ไม้ไผ่เยอะมากนะคะแล้วก็ใช้อ่าเขาเอิ้นอีหยังยางล้อรถนะพี่น้องจ๋าในการก่อสร้างแล้วก็อุปกรณ์อีกหลายอย่างพี่น้องจ๋าตอนนี้เพิ่นกำลังตอกปอกแป๊กปอกแป๊กกันอยู่พี่น้องจ๋าปะเราไปติดตามใกล้ๆเนาะพี่น้องจ๋าตอนนี้เต็มอยู่ที่อ่าจุดก่อสร้างเรือไฟของสำนักงานจังหวัดนครพนมนะคะซึ่งเป็น เข้าร่วมไม่ได้อยู่ในสิบสองอำเภอเนาะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังว่าเป็นอำเภออีหยังคือเห็นอำเภอนี่แหละขึ้นโค้งแบบ หลายแล้วเนาะพี่น้องจ๋าก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะแต่อ่าที่เห็นอยู่ หลายๆอำเภอกะอยู่ที่อ่าสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะบางคนจะได้แค่อันโค้งที่เป็นทุ่นลอยน้ำซื่อๆเนาะพี่น้องจ๋าไปไปดูกันค่ะ ก็จะใช้เป็นเชือกตัวนี้ยึดไว้นะพี่น้องจ๋า นี่เพิ่นยึดมัดไว้จังซี่
การเฮ็ดเรือไฟในแต่ละปีก็ใช้งบประมาณหลายพอสมควรพี่น้องจ๋าแล้วก็ใช้ระยะเวลานานเหมือนกันพี่น้องจ๋าก็เฮ็ดอยู่เป็นเดือนๆนะคะบางอำเภอก็มานอนอยู่กับนี่นอนอยู่นี่กินอยู่นี่เลยพี่น้องจ๋าสำหรับเรือไฟลำนี้นะคะก็เป็นเรือไฟของอำเภอเมืองนครพนมนะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ขึ้นโครงได้อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเท่าที่ดูเนาะ อันนี้แผนกนี่เพิ่นก็จะเป็นแผนกเหลาไม้เหลาไม้ไว้ไปคัดตรงที่อันนี้บ่ให้มันไหลเพิ่นว่าพี่เต็มถามเพิ่นนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบต่างๆนะคะในเรือไฟเนาะพี่น้องจ๋าเพิ่นก็จะตัดไม้ตามขนาดแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็ใช้เป็นถังน้ำมันแบบนี้นะคะเป็นเขาเอิ้นอิหยังเป็นอันนี้เฮ็ดให้มันลอยน่ะนะพี่น้องจ๋าพี่เต็มเว้าบ่ถูกเนาะเรือไฟลำนี้เป็นของท่าอุเทนนะคะพี่น้องจ๋า
ลำนี้เป็นของอำเภอนาแกด้วยพี่น้องจ๋า อำเภอนาแกนะคะก็ กำลังขึ้นโค้งลำนี้กำลังขึ้นโค้งเนาะพี่น้องจ๋า ยังมีไปอีกเดี๋ยวพี่เต็มพายางไปจนสุดผู้ ส่วนลำนี้นะคะเป็นของอำเภอท่าอุเทนพี่น้องจ๋า อำเภอท่าอุเทน อันที่ขึ้นโค้งอ่า ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วอันนั้นเป็นของอำเภอเมืองนะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าเบื้องลึกเบื้องหลังนะคะพี่น้องจ๋าการทำเรือไฟไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะเฮ็ดเป็นเดือนๆนะคะซ้ำกับสร้างบ้านหลังหนึ่งพี่น้องจ๋ามานอนมาอยู่มากินกับแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยกันแล้วกันนะคะใครที่ชมคลิปนี้เนาะ จุดนี้เป็นของอำเภอวังยางพี่น้องจ๋า เป็นอำเภอวังยางกะอันนี้เพิ่นอาจจะเลิกงานแล้วบ่มีคนงานแล้วนะคะ จุดนี้เป็นของอำเภอเรนูแต่บ่เห็นโครงเรือไฟไม่แน่ใจว่าเพิ่นยังไม่มาหรือว่าอ่า ไปตั้งจุดอื่นเนื่องจากว่ามาทีหลังแล้ว เขาบ่ได้จังซี่ก็อาจจะตั้งจุดอื่นนะคะตั้งนอกเหนือจากอ่านอกออกไปจากจุดที่เขาติดป้ายให้เนาะ และสำหรับจุดนี้พี่น้องจ๋าเป็นของอำเภอธาตุพนมพี่น้องจ๋าอำเภอพี่เตี่ยมเองนะคะนี้เจอแล้วนะคะเจออำเภอตัวเองแล้วนะคะก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วได้พี่น้องจ๋า เพื่อนกันนะจะเลิกงานแล้ว เจอแล้วนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ
ติดตามเลย
เป็นยังไงได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนี่
ถามมาดูสร้างใหญ่เพิ่นน่ะจักเปอร์เซ็นต์แล้วบัด
หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพ่อมาอันนี้มาทุกมือบ่คะพ่อผู้ช่วย
มาทุกมื้อ
มาทุกวันบ่ได้พายายลงตลาดบ่คุมือนี่
บ่บ่ไปเองครับ
โอ้มันไปเองเนาะ เพิ่นก็เลิก
นี่แหละมานี่แหละครับนี่แหละมาเป็นกำลังใจให้กันนี่นะเออก็ได้เต็มเลย
ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะพี่เต็มก็ยืนอยู่ที่จุด ก่อสร้างเรือไฟอำเภอธาตุพนมนะคะเป็นอำเภอของพี่เต็มเองนะคะเท่าที่พี่เต็มเบิ่งนะคะอำเภอธาตุพนมยิ่งใหญ่อลังการกว่าทุกๆอำเภอนะเขาขางเจ้าของพี่น้องจ๋าเขาขางอำเภอเจ้าของนะยังไงอ่าเขาก็ต้อง เตะเขาโกเจ้าของอยู่แล้วพี่น้องจ๋าแต่ก็เท่าที่ดูนะคะอำเภอธาตุพนมใหญ่อีหลีพี่น้องจ๋าทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องจ๋าใหญ่ยาวมากนะคะแล้วก็เพิ่นว่าเฮ็ดได้อ่ะหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะหมดไม้ไผ่ไปสามรถพ่วงใหญ่ๆแล้วพี่น้องจ๋ารอติดตามวันออกพรรษานะพี่น้องจ๋าว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะสุดยอดนะคะอำเภอธาตุพนมคือ
ที่หนึ่งเด้อ
สุดยอดมากเลยนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับอำเภอธาตุพนมเราด้วยกันแล้วกันนะคะ นี่ เข้มแข็งนะคะ เท่าที่เห็นก็คืออำเภอธาตุพนมเนี่ยคนงานเพิ่นหลายเนาะพี่น้องจ๋าแล้วก็อ่ะเรือไฟก็ได้หลายเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องจ๋า ขอที่หนึ่งก็แล้วกันนะคะปีนี้ <laughs> แนวอุปกรณ์ นี่นะคะวัสดุที่ใช้ไม้ไผ่เบิดหลายก่อเลยได้นี่ <laughs> เป็นหมื่นหมื่นลำแล้วนะคะ ข้างหน้าไม่รู้ของอำเภออะไร ทีมงานเข้มแข็งนะคะพี่น้องจ๋าทีมงานทีมงานเราเข้มแข็งนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้อำเภอธาตุพนมเราด้วยก็แล้วกันนะคะในสุดท้ายพี่เต็มก็เดินมาจนเจออำเภอตัวเองพี่น้องจ๋าเดี๋ยวพี่เต็มจะพาไปดูจุดต่อไปยังเหลืออีกอยู่นะทางหนาเฮาบ่รู้ว่าเป็นอำเภออย่างไปกันค่ะ อันนี้ไม่รู้ของอำเภออะไรพี่น้องจ๋า บ่เจ้าว่าอำเภอหยังก็ได้แค่นี้เนาะบ่มีป้ายน่าจะเข้าไม่ตรงป้ายเนื่องจากว่าด้วยความสะดวกด้วยนะคะเพราะว่าบางที่เขาที่หลังก็อาจจะเข้าตรงป้ายบ่ได้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นของอ่า อันนี้เนาะเป็นของอบจนะคะ ลำนี้เป็นของอบจจังหวัด น้ำโขงก็ขึ้นแห้งพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เท่าที่สังเกตตอนพี่เต็มนั่งกินกาแฟนะคะก็เศษไม้เศษอะไรก็เริ่มลดลงแล้วนะคะเมื่อเช้านี้คือแบบ ลอยหลายแห้งพี่น้องจ๋าก็น่าจะเริ่มลดแล้วนะนี่ นะคะ ค่ะพี่น้องคะตอนนี้นะคะพี่เต็มก็พาชมบรรยากาศจนทัวร์ทุกลำแล้วเนาะพี่น้องจ๋าครบทุกลำที่อ่ามาเข่ามาอาจทำการสร้างเรือไฟเนาะไม่รู้ว่ายังมีอำเภอไหนที่ยังไม่ได้เข้าหรือเปล่าก็เห็นเรนูนะคะเห็นเรนูนี่เห็นแต่ป้ายว่าแน่ใจว่า อ่าเข้านอกจุดหรือว่าอ่ายังบ่เข้าเนาะพี่น้องจ๋าตอนนี้นะคะพี่เต็มก็ยังยืนอยู่ที่ เรือไฟของอำเภอธาตุพนมจ๋าเท่าที่พี่เต็มดูนะคะ เท่าที่เป็นพี่เต็มชมมาทั้งหมดแล้วนะคะ ก็มีธาตุพนมพี่น้องจ๋ายิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะ ใหญ่ที่สุดยาวที่สุดแล้วก็อ่าสร้างได้หลายที่สุดแล้วนะคะ เพื่อนบอกว่าใช้ไม้ไผ่หมดไปสี่พ่วงสามพ่วงสี่พ่วงแล้วพี่น้องจ๋าก็คืออ่ะสามรถเทรลเลอร์ยาวๆเนาะพี่น้องจ๋าเมื่อนั้นพี่เต็มก็เห็นเขาเจ้าไปรับอยู่อันตำบลพี่เต็มนะคะ รับไม้ไผ่เพื่อที่จะมาสร้างเรือไฟตรงนี้นะคะ ยังไงก็ใครที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เรือไฟธาตุพนมด้วยนะคะ ใครที่มาเที่ยวงานไหลเรือไฟนครพนมกันเป็นกำลังใจให้เรือไฟของอำเภอธาตุพนมนะพี่น้องจ๋ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปต่อไปครั้งต่อไปนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์นะคะ เพื่อการทำคลิปในครั้งต่อๆไปแล้วก็อ่าเพื่อการพัฒนาช่องต่อไปด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้พี่เต็มขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูภูไท เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง